ช่างไม่ได้หล่อหัวเสาใต้เพจไม่ได้ใส่ปูน non-shrink grout มีผลเสียอะไรมันก็มี คือการที่ใส่เนี่ยมันเป็นการหนึ่งไปเติมช่องว่างนั้นให้เต็มก็ลดโอกาสที่เหล็กเส้นเหล็กอะไรต่างๆจะเป็นสนิมอันที่สองคือว่ามันถ่ายน้ำหนักผ่านเพจมันควรจะถ่ายผ่านคอนกรีตซึ่ง non-shrink grout เข้าไปเนี่ยก็คือการเติมเข้าไปให้มันเต็มมันก็ถ่ายลงตัว non-shrink เข้ามาที่เสาคอนกรีตแต่ถ้าคุณไม่ใส่มันก็ต้องถ่ายผ่านเหล็กก่อนค่อยมาถ่ายผ่านคอนกรีตซึ่งก็ถ่ายผ่านเหล็กเล็กๆ4เส้นอย่างเงี้ยวันดีคืนดีเหล็กมันงอนิดนึงอาจจะมองเราอาจจะมองไม่เห็นก็ได้ถามว่ามันจะเกิดความเสียหายระดับบ้านพังไม่แต่มันอาจจะเกิดในสิ่งที่คุณนึกไม่ถึงคือว่าเกิดมันขยับนิดนึงแล้วทำให้หลังคามันตรงนั้นอ่ะมันบิดทรุดลงมาสักไม่กี่มิลแต่มันทำให้เกิดการเสียรูปอ่ะอาจจะทำให้แผ่นหลังคาที่คุณมุงทีแรกเสมอกันเนี่ยไม่สนิทละพอไม่สนิทน้ำก็รั่วได้เคสเนี่ยคุณจะแบบไม่รู้เลยว่าไปเจอแผ่นที่มันเผยอเนี่ยมีโอกาสที่เคสแบบนี้ทำเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดเพราะนั้นก็แก้ได้อะไรที่มันเป็นต้นเหตุของปัญหาไม่ต้องไปนั่งถกเถียงกันหรอกครับว่ามันจะเกิดเพราะอันนี้หรือเปล่าถ้ามันมีโอกาสเกิดเพราะสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วเราแก้ไขได้ก็ทำมันไปตั้งแต่ต้นณวันที่เกิดเหตุมันผสมสาเหตุกันหลายส่วนนะเราไม่สามารถฟันธงได้หรอก เห็นบ้านเป็นทาวน์โฮม3ชั้นบ้านข้างเคียงลงเข็มบริเวณที่จอดรถลึก21เมตรและต่อเติมชั้น2โดยใช้พื้นโฟมหนา10เซนสำหรับน้ำหนักได้ดีไหมคะอ๋อลุงช่างบอกเลยว่าโฟมไม่ได้ถูกออกแบบให้มันเป็นโครงสร้างเอามาทำพื้นทำดาดฟ้าถามลุงช่างมาใครถามมาบอกเลยว่าใช้ไม่ได้ต่อให้เขาบอกอุ้ยเนี่ยผมไปกระโดดแล้วไม่เห็นพังก็เรื่องของยูคุณเชื่อดิไม่มีวิศวกรไหนเขาเอาไปใช้หรอกออกแบบมันไม่ไว้วางใจได้นะครับก็เหมือนคุณเอาอะไรที่มันเดินพาดได้พาดคานแล้วบอกเนี่ยใช้ทำพื้นมันจะบอกว่าได้ก็ได้เพียงแต่ว่าโดยระยะยาวโดยหลักการออกแบบที่จะเป็นอาคารที่มั่นคงถาวรในระยะยาวไม่ใช้ทำเป็นฝ้าได้ทำเป็นผนังได้สามารถทำเป็นฝ้าที่เรียกว่าขึ้นไปเดินได้แต่มันเป็นการเดินแบบชั่วคราวเดินแบบ service อะไรเงี้ยในงานใหญ่ๆเขาใช้ทำฝ้าแล้วเดินได้นะเดินช่างเดิน service เนี่ยแต่ไม่มีใครเอามาทำพื้นนะตราบใดที่คุณยังไม่มีโค้ดไม่มีมาตรฐานรองรับมาควบคุมผมไม่รับ <laughs> ผมอยู่สายออกแบบผมยืนยันในเรื่องพวกนี้นะครับความปลอดภัยมาเป็นที่หนึ่งผมไม่สนใจนะครับใบไม้จากต้นไม้ของโครงการปลิวเข้าบ้านทุกวันเลยครับหน้าบ้านแปลนมุมเคยถามเซลล์ตอนซื้อแล้วเขาบอกว่าให้นิติคอยแต่งกิ่งให้แต่มันเป็นไม้พุ่มสูงคือคุณทำมาถูกแล้วมันเป็นทรัพย์สินที่นิติต้องดูแลมันเป็นทรัพย์สินส่วนกลางของนิติบุคคลเลยล่ะอันนี้ไม่ใช่ของเถื่อนละมันเป็นต้นไม้ที่ไม่เถื่อนละเป็นส่วนหนึ่งของ สาธารณสมบัติของนิติบุคคลก็นิติเป็นคนดูแลคุณก็ทำได้แค่ร้องเรียนให้เขามาตัดแต่งบ่อยๆแต่ถ้ามันไม่ไหวขนาดคุณทนไม่ไหวก็คงต้องตกลงกับเขาว่ายังไงให้เขาย้ายไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยพูดง่ายๆตอนนี้ถ้าคุณจะทะเลาะคุณต้องทะเลาะกันนิติแค่นั้นเองลองดูอันนี้ก็ยากเหมือนกันแต่คุณก็สามารถจะใช้สิทธิ์ได้หมายว่ามันเข้าบ้านคุณคุณไม่อยากให้มีอ่ะคุณก็ต้องยืนยันไป นะครับ